พอตอนเนี้ยอ่ะโอเคในสถานการณ์ของน้องมึงอ่ะมึงก็ต้องค่อยๆสอนน้องก็อีกทีว่ามึงอย่าเพิ่งคิดเรื่องพวกนี้มึงคิดหาทางแก้ก่อนตอนจำไว้นะเว้ยผิดถูกอ่ะผิดถูกอ่ะมันคือการตัดสินคน
ครับครับเข้าใจ
ถ้าตัดสินจากผิดหรือถูกมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังแต่ถ้าเกิดว่ามึงรู้ว่ามึงควรจะทำอะไรณช่วงเวลานั้นอ่ะอันนี้คือการแก้ไขปัญหาเว้ย
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็ click clack pow on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม AIKA HIROSHI นะครับ หรือในโลสายฟ้าครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Facebook นะครับ ผม search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI นะครับผม stream ทุกวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ สายฟ้าตัวแบก เป็นกลุ่มพูดคุยสำหรับคนดูนะครับ ผมก็มาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ ยังไงต้องฝากด้วยนะครับ
มันควรจะเป็นยังไงมากกว่าการที่แบบ ไปด่าอะไรกันอย่างนั้นอ่ะตอนเข้าใจใช่ปะ
ครับครับ
อ่ะอย่างสมมุติเกิดปัญหาขึ้นเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยปัญหาเนี้ย แม่งมันเคยมีใครมันเคยมีใครมาคุยกันไหมเฮ้ยเนี่ยเรามาช่วยกันแก้ไหม มึงเคยทำยังอะ
ครับ ยังเลยครับ
แบบ ไอ้ตู้มึงอ่านสมมติเรื่องสมมตินะ เรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างอะไรนะคนชื่ออะไรนะ
สเน็คครับ
สเน็กสเน็กกับตู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อาจจะแบบ
ครับ
นายกครับ
ว่าไง
เอ่อสมมุติว่าถ้าผมยืนเหม่ออยู่บ้านแล้วปิดเสียงในเกมหมดเลยแล้วคือผมอยากดูเขาตีกันอ่ะผมสามารถเปิดดูได้ไหมแบบผมปิดเสียงในเกมหมดเลยอ่ะแบบแล้วก็เหม่อไปอ่ะ
ปิดเสียงในเกมหมดเลย
ใช่แบบเหม่อแบบปิดไปหมดเลยอะครับ ก็
แล้วถ้าเกิดมีคนมาเรียกเองทำไง
ก็ก็แบบเหม่อมันไม่อยู่อะพี่แต่
โดนโดนปรับพี่โดนปรับ
แต่อยาก อยากดูอยากดูเขาเล่นกันนะอยากดูเขาตีกันอ่ะ
ถ้ามีคนมาเรียกเราเราเราต้องตอบครับพี่
เอ๊ะ ใช่ใช่เองแค่ต้องตอบแต่ดูดูได้เพราะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ story นี้อยู่แล้ว
ได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าอันนั้น
ได้ไหมว่าแป๊บนึงนะ
ก็ก็
โคตรมันอะ
นะขอขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงคือคือคือเรากำลังจะบอกว่าเรา stream ไปแล้วก็ดูไปใช่ไหมอันนี่เข้าใจถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่แต่แต่ว่าผมนั่งเหม่อแบบมีคนเรียกผมก็ตอบแบบแต่แต่แต่ไม่พูดถึงไง
อ่า อ่างั้นแป๊บนึงงั้นแป๊บนึงขอถามแป๊บนึง
เปิดทีวีดูนะ
เออเปิดทีวีดู
โอ้ยเหี้ยน่าเบื่อว่ะแม่ง
เฮ้ยหน้ากากนี่คุณคุณนะ
วายไม่ใช่ครับพี่ผมรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่
ถ้าเกิดจะดูเพื่อแบบความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานได้ครับ
ครับพี่
แต่แค่แบบว่างานอะไรอะไรที่รู้จากในนั้นก็ต้องไม่รู้ในนี้
ครับพี่ก็คือไม่พูดถึงไงพี่แค่นั่งดูแบบสนุกสนุกเฉยอยากดูอะพี่คืออยากดูอะ
ใช่อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้งั้นดูได้
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ดูวะเขียว
ผมผมผม
เปิดทีวีดู
ได้ครับพี่
รับผิดชอบตัวเราเองยังไม่ไหวเลยจะไปรับผิดชอบคนอื่นได้ไงอะตอสเข้าใจปะ
ผมเครียดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคี้ยวไป
รักน้องแต่น้องไม่เห็นรักเราอะดิเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเอ็งอยู่ไหนวะไอ้คนนี้ยังเปิดกระเป๋าไม่ได้ไหมนี่พี่
อืมอืมอืม
ขอโทษด้วยนะครับนะถ้าทำให้ลำบากใจอ่ะ
มึง ไม่ไม่ไม่ได้ลำบากใจเลยคือพี่แค่อยากจะช่วย ช่วยให้แบบพวกมึงไปได้ต่อโดยที่แบบเรื่องพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่มันควรจะต้องผ่านไปอ่าเข้าใจใช่ไหม
ครับ
อยากจะช่วยให้มันผ่านไปได้ ถามว่าน้องมันผิดไหม มันมันก็อารมณ์คนอะเข้าใจปะเวลาเวลาคนคนขึ้นเสร็จปุ๊บแม่งก็ไอ้นี่
ครับครับ
เมื่อก่อนพี่ก็เป็นพี่ขึ้นเสร็จปุ๊บพี่ก็หน้ามืดแต่ว่าทุกวันเนี้ยพี่ก็ใช้ความอดทนจนแบบ คืออันเนี้ยพี่พูดแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะพี่ใช้ความอดทนจนแม่งแบบเก็บกดอะมึงเข้าใจปะ
ครับ ครับ
จากเดิมเราเราเลือดขึ้นหน้าเสร็จเราปล่อยเสร็จปุ๊บเราโล่งแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอะโอเคเราจะทำอะไรต่อมันก็ขึ้นอยู่ที่ความคิดของคนแล้วว่าจะแก้ไขยังไง
ครับนะ
เออแต่พอตอนเนี้ยอ่าโอเคในสถานการณ์ของน้องมึงอ่ะ น้องน้องหรือเพื่อนมึงเนี่ยแหละก็ต้องค่อยๆคุยกับเขา ว่าเฮ้ยเราชี้ให้เขาเห็นถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาก่อน นึกภาพออกไหมมึงค่อยๆอธิบายให้น้องเขาฟังว่าเฮ้ยมึงทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นเรื่องนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้กับน้องกับมึงนะ
ครับ
เราชี้ให้เขาเห็นถึงผลเสียก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยตบด้วยข้อดีว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมติมึงทำแบบนี้มึง มึงไปคุยกับเขาดีๆมึงบอกว่าเฮ้ยนี่พี่เรามาช่วยกันดีกว่าคือช่วยพี่ช่วยผมหน่อย
ผม
เอาแบบทรงแบบอ่ะอย่างสมมติอะมึงอย่างเงี้ยมึงเดินเข้ามาขอให้กูช่วยกูก็ต้องช่วยมึงกูก็ต้องเอ็นดูมึงจริงปะล่ะ
ครับ ครับนะครับ
ก็เหมือนกันไม่ต่างกันก็ไปขอให้เขาช่วยช่วยกันแก้ไข ไปด้วยกันได้ไกลกว่าเดิมง่ายง่ายไหม
ง่ายครับนะ
แต่ มันอาจจะฟังดูง่าย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วอิ่มมาก
การกระทำอะวาง มันมีไอ้นี่เว้ย มันมีความเกลียดชังปนอยู่ในทิฏฐิเว้ย กูไม่
อ่ะ
เฮ้ยขอบคุณน้องไฮแบงค์ด้วยครับเจ็ดสิบห้าดาว
ผิดอะไอ้เหี้ย กูไม่ผิดอะนึกภาพว่าก็มันแทงกูอะก็มันอย่างงู้นอย่างเงี้ยมึงก็ต้องค่อยๆสอนน้องเขาไปอีกทีว่า
ครับครับเข้าใจ
มึงอย่าเพิ่งคิดเรื่องพวกนี้มึงคิดหาทางแก้ก่อน
ครับ
เออแค่นั้นเอง ลองสอนน้องเขาดูแล้วกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็ผ่านไปได้เว้ย
อย่าง ครับนะอย่างอย่างผมขอพูดนะครับ
อืม
ว่าหมายถึงโอนะเมื่อวานเนี้ยผมก็ตอนผมไปนอนนะผมตอนก่อนจะมีเรื่องอะผมก็ไปนอนดูดูนาครับ
อืมอืม
เห็นที่อยู่สภาเหมือนจะปวดหัวอยู่ใช่ไหมครับ
มัน
ที่คุยอะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ครับเห็น ครับ
มึงทำแก๊งมึงทำแก๊งแก๊งเดียวมึงเหนื่อยไหมล่ะ
ก็เหนื่อยครับ
แล้วกูต้องมานั่ง
ผมนั่ง
ดูพวกมึงทั้งหมดเนี่ย กูไม่อ้วกเหรอ ถึงเข้าใจไงว่าแบบไอ้เหี้ยกูควรจะต้องทำอะไรทุกวันเนี้ย
ครับ
เราจำไว้นะเว้ยผิดถูกอ่ะ ผิดถูกอ่ะมันคือการตัดสินคน ถ้าตัดสินจากผิดหรือถูกมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังแต่ถ้าเกิดว่ามึงรู้ว่ามึงควรจะทำอะไรนะช่วงเวลานั้นอ่ะ อันนี้คือการแก้ไขปัญหาเว้ย ลองคิดดูลองคิดดูจากคำพูดพี่พี่เชื่อว่ามึงโตแล้ว
ครับขอบคุณครับนะผมก็แบบผมก็เลยเนี่ยอย่างเงี้ยของผมนะแต่ว่าแบบ แต่ว่าแบบผมได้ครับผมจะเอาคำที่น้าบอกไปสอนน้องด้วยครับ น้องๆไงที่มาใหม่อาจจะแบบ มันไม่เคยเล่นเมืองใหญ่ไงครับนะมาเขาอาจจะแบบมาแบบ
อืม
พูดกันตรงๆน้องแบบมาจากอีกต่างเมืองเงี้ยเขาเคยเล่นเป็นอย่างนั้นมาแต่เขาไม่เคยแบบอย่างเงี้ยครับต้องปรับ
ค่อยๆ
แล้วก็ต้องบอกเขา
ค่อยๆ ก็เหมือนมึงอะช่วงแรกๆมา มึงเป็นไงอะ
ครับอ่ะเต็มระบบครับเต็มระบบครับ
เออแต่พอแบบคือเราอะพยายามสนับสนุนในสิ่งที่ดีเว้ยคือ มึงก็รู้สังคมที่นี่เป็นไง มึงก็ยอมรับเองแล้วด้วยถูกต้องไหมล่ะ
ครับ
เพราะสังคมที่เนี่ยมันมันเราสนับสนุนทุกช่องทางไอช่องทางที่มันแบบ ช่องทางที่มันไม่สมควรที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันอยู่แล้วมันอยู่มัน over control จากระบบส่วนกลางที่จะต้องไปรับผิดชอบอ่ะเราก็อยากจะพยายามช่วยให้แม่งแบบ มีความเข้าใจมากขึ้นน่ะกับสิ่งที่มันเกิดอ่ะเข้าใจป่ะตอส
ครับเข้าใจครับนะ
แล้วเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นนะบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอ่ะ ไอ้บทลงโทษบทลงโทษเนี่ยเราไม่เราไม่ประหัตประหารใครในส่วนที่เราอ่ะเอื้อมไม่ถึง แต่เราจะช่วยปรับความเข้าใจเขาอันนี้คือหน้าที่ที่พวกพี่จะทำ
ครับ
เออแค่นั้นเอง แล้วก็พี่มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ที่จะสอบถามเรา
ครับนะได้เลยครับ
รู้จักคนชื่อลุงซุนไหม
อ่ารู้จักครับรู้จักครับ
เขาเป็นคนยังไงเหรอ
สำหรับส่วนตัว ที่ผมที่ผมคุยนะผมก็ มองเขาก็ ถามว่ารักแกงไหมก็ก็ก็รักแกงครับแต่ผมลึกๆแล้วผมไม่รู้อะในในสิ่งใส่ส่วนตัวแบบ อันนั้นเขามากอะ
คืออันเนี้ยพี่ต้องบอกมึงเลยนะว่า อันนี้พี่พูดแบบเหตุผลส่วนตัวเลยนะ
ครับ
คือพี่กำลังตามหาเหตุผลอยู่ว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงมาแซะพวกพี่มาแขวะพวกพี่
อันนี้ผม ไม่ทราบแต่เมื่อวานนี้ผมเห็นเขามาอยู่นะลุงซุนอะ
พี่กำลังงงอยู่และพี่กำลังตามหาเหตุผลเรื่องนี้อยู่เว้ย ว่าเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็มาบอกว่าเออเนี่ยอยากสมัครสภาอยากทำอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ลงทิ้งท้ายแบบเหมือนกวนส้นตีนด้วยว่าแบบ อยู่สภาเหมือนอยู่ในฮาเลมเลย
หึ
โอ้ย ชิบหายแล้ว
เขาเขาเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
ตอนนี้พี่กำลังจะไปเอาคำยืนยันจากอาเทนาอยู่ ว่าอาเทนาเขาอยู่ ก็เลยงงๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือ
มีเบอร์ลุงไหมลองโทรนี่เผื่อลุงอยู่ในเมือง
ไม่รู้อะพี่เดี๋ยวผมโทรให้
อันนี้เราจากจากจากเราอะเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเหรอ
โอ้โหผมผมสำหรับต้องถามสายฟ้าครับ สายฟ้าน่าจะรู้ดีสุด
โอ้โหจะมา
มึงรู้ดีสุดกูรู้ เรื่องลุงอ่ะ เอาพูดเลยให้นาฟังอ่ะ
พูดอะไรไม่ไม่ไม่อยากพูด
เออสายฟ้าสนิทสุด
อ่า
ล่องสนิท
แต่สำหรับผมอ่ะ สำหรับผมอ่าลุงสำหรับผมนะที่เขาเล่นกับผมเขาก็
ไม่น่าอยู่ครับพี่
เขาก็ ไม่ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้ลึกตึ้งหนาบานนะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าเรื่องแก๊งอ่ะ อ่าเขาเขาเขาเป็นมันสมองของแก๊งครับตอนนั้นอ่ะ แต่ว่าก็ออกไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่ารู้ดีสุดนะก็จะเป็นพวกสกอตพวกสายฟ้านะครับ
อืม
สกอตที่อยู่แก๊งเก่าผมเนี่ยแล้วเขาออกไปทำข้างนอกแล้วครับ อาชีพข้างนอก
โอเคไม่มีปัญหาเอาเป็นว่าตามเนี่ยเราเราสอนน้องไปแล้วกัน
ถ้าผมเจอเดี๋ยวผม ครับ
โอเคเจอกันด้วย
ใช่เหรอนะน้าถามย้ำอีกทีหน่อยพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
ฮะ
กกวนอย่างนั้นจริงเหรอครับที่น้าพูดอะ
อ้าวไม่ได้เลยเหรอ
คือตอนแรกอะถ้าเกิดว่ากูไม่ได้รับรู้อะไรบางเรื่องมาเว้ยกูจะไม่คิดเลยเว้ยว่ามันแซะ แต่พอกู นะ
ครับครับครับ
พอกูรู้อะไรมาแล้วเสร็จปุ๊บกูเลยรู้สึกว่ากูแบบไม่ได้ ไม่ได้ happy กับแบบเนี้ยคือกูก็ไม่รู้นะว่ากูไปทำอะไรให้มันอะ
ครับ ขอโทษนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
ขอโทษขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเอาไปคุยเลย
โอเคโอเค
ขอขอบคุณนะนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่เสีย
ครับ
ครับ
เวลา
โอเค
นะขอบคุณ
นะขอบคุณมาก
น้องเจอกัน
ครับขอบคุณ
ครับ
เจอกันเจอกันทุกคนเจอกัน
ครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
มึงไปได้อีกไกลเว้ยพวกมึงอะใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยนะ
ขอบคุณครับ เอ๊ะพี่เลิฟทำไมทรงนี้อ่ะแปลกๆนะ
หืม
ทำไมทรงนี้อ่ะ
เปล่า อยากใส่หมวกใส่หน้ากากแล้วแบบผมมันไม่ทะลุไง
เออ เออ
ปล้นหรือเปล่านะ
อะไรเหี้ยเขียวนี่มัน
ไอ้ปอน
คือแม่งชอบพูดเหี้ยอะไรที่แบบว่าแบบเด็กน้อยเขาพูดกันไหนเหี้ย
วิยาตัวบาร์ก
แล้วไม่ออกเมืองอ่ะ
ไม่เอาสองร้อยคิว
แต่ ที่ที่ที่นาเขาพูดอะว่า ไม่รู้ว่าลุงเขาเขาติดเขาติดพูดแบบอันนี้อยู่แล้วเว้ยแบบ
เขาเขาแบบปั่นๆอ่ะแบบว่ากวนประสาทอ่ะอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ติดพูดปั่นแต่บางบางทีอะเขาไม่รู้ว่าบางทีเขาไปเหน็บโดนใครหรือไปแซะโดนใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 อันนี้ต้องรอคุยอ่ะพี่อันนี้ก็ตัดสินใจอะไรยากอันนี้ต้องรอคุยอย่างเดียวเลย
คือ ใช่ใช่ เพราะว่าบาง บางคนเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยไงแต่ถ้าอย่างพวกเราอ่ะเราก็แบบปล่อยผ่าน
ใช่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  เราเฉยๆไงเราพวกเราแบบชิวๆกันอยู่แล้วไง
อืม
นี่ไงสายฟ้าเนี่ยผู้ประ
ใช่
ต้องรอคุยอ่ะต้องรอคุยต้องรอ
ประสบพบเจอสถานการณ์จริงเนี่ย
พี่สายฟ้าครับ เพื่อนผมโดนอาวุธหายครับ
เออ
พี่เคส
พี่ลุกได้ข่าวว่ามีคนโดนอ่ะ
เคสเคสมันแค่ยี่ห้าครับพี่เกมจบไปสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่มีลากต่อ
จริงๆมันต้องชุบไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ รออะไรอะพี่
แล้วไอไอไอเรื่องเนี้ยไอกฎเนี้ยคือที่เท่าที่พี่แบบเคยถามทีซีที่นู่นมาเขาบอกเอ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์ไปอยู่แก๊งนั้นแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอ้า
มันมีสองแจ็คพี่แจ็คโอนี้
อ้าวเหรอ
และมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเองกูให้มึงดูตอนกู grow up แค่อยากจะลองให้มึงโฟนมาแต่กูยัง still in my way ใช้สองตีนเดินมาเองและมึงก็รู้ว่ากูสายฟ้า skill กูไหลเป็นสายน้ำและมึงก็รู้ว่ากู kill this game มาบนกระดานกูเป็นคนดีเอง